ที่จังหวัดลำพูนค่ะ เขาบอกว่าเริ่มแล้วตลาดวัฒนธรรม ถนนสายวัฒนธรรม จัดใน สิบห้า สัปดาห์ สิบห้า ธีมย้อนยุค จัดข้ามปีที่จังหวัดลำพูนค่ะ ที่บริเวณข่วงพันปีถนนรถแก้วตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน นายธวัชชัยอุบลพิทักษ์วัฒนธรรมจังหวัดลำพูน เปิดกิจกรรมตลาดวัฒนธรรมถนนสายวัฒนธรรมจังหวัดลำพูนเฟสแรก โดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชน นักท่องเที่ยวทั้งในจังหวัดลำพูนและจังหวัดใกล้เคียง ร่วมงานกันอย่างคึกคัก กิจกรรมจัดขึ้นเพื่อพัฒนาพื้นที่ตลาดวัฒนธรรมของจังหวัดลำพูน ให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยว เปิดพื้นที่ให้ผู้ประกอบการจำหน่ายอาหารสินค้าผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม ตลอดจนเพื่อให้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ศิลปิน เด็กเยาวชน มีพื้นที่การถ่ายทอดองค์ความรู้และแสดงความสามารถค่ะ เขากำหนดจัดทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ จัดใน สิบห้า สัปดาห์ สิบห้า ทีมย้อนยุค
อ่าสิบห้า ทีมย้อนยุคมีอะไรกันบ้างนะครับ ลองมาดูการกิจกรรมเฟสแรกก็ในทีมความงามนะครับ สู่การต่อยอดสัปดาห์ที่หนึ่ง ความงามพูนมาก พูนมากมีนะครับ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กันยายน สัปดาห์ที่สอง มีดีที่สาวละปูน จัดระหว่างวันที่ สี่ถึงห้า ตุลาคม และสัปดาห์ที่สาม เพิ่มพูนผ้ายกดอก จัดระหว่าง สิบเอ็ดถึงสิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายในงานก็พบกับการออกร้านอาหารอร่อยย้อนยุค ล้านนา การจำหน่ายสินค้าเสื้อผ้าผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมชุมชน การแสดงทางศิลปะวัฒนธรรม งานศิลปะ ดนตรีพื้นเมือง กิจกรรมการสาธิตภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม และขอเชิญนะครับ แต่งกายด้วยชุดย้อนยุค และถ่ายภาพเป็นที่ระลึกตลอดการจัดกิจกรรมครับ โอ้ใครที่ทั้งเป็น